ก็กราบนมัสการ
เจริญพรนะฮะ
ครับ พระศิริพงษ์ รกฺขิตธมฺโมนะครับ
ครับ
หรือ ใน พวกผมเนี่ยที่เข้าวัดอะไรจะเรียกตุ๊กำปุ้งกำปุ้งนี่แปลว่าทางเหนือนี่กำปุ้งนี่แปลว่า แมงมุม
ครับ
ใช่ไหมครับผมจำได้ท่านเคยบอกว่าตุ๊กำปุ้ง
ครับ
กำปุ้งแปลว่า เป็นแมงมุมเนาะ
ครับ
ครับท่านจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า เมื่อกี้ได้คุยไปถึงว่า คือท่านเนี่ยท่านตุ๊กกำปุ้งเนี่ย นะครับแต่ก่อนมาบวชประมาณเมื่อกี้ก็ได้คุยไปบอกว่าประมาณปี57 58ใช่ไหมครับ
ครับประมาณนั้นฮะ
ท่านมาบวชตอนนั้นอายุประมาณ
13ครับ
โอ้13เหมือนกันหมดเลย
ครับเพราะว่าเราจบป
ป
.6 ครับ
.6 อ๋อ
มาต่อที่นี่ม.1
ครับ ครับมาจบป.6 มาต่อม.1 พอต่อม.1
ครับ
ก็มาอยู่ที่วัด ก็ต้องขอไม่ใช่ว่างั้นนะมาบอกอีกทีคือตุ๊กปุ้งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมาก็มาหลายรูปมาหลายรูปอยู่ที่มัน
มากัน4รูปครับ
4รูป
ครับ
สิถ้าผมก็ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยครับผมก็ยังภูมิใจอยู่ว่า แต่ตุ๊กำปุ้งเนี่ยผมเป็นเจ้าภาพบวชให้ ทุกคนก็เอาบวชเณรคนละองค์ละองค์ละองค์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพกันใครจะเลือกผมก็ไป มันถูกชะต้องชะตากับตุ๊กำปุ้งก็เลยเอ้า ขอเป็นเจ้าภาพให้ตุ๊กำปุ้งเหลืออยู่รูปเดียวนะครับผมก็ยังดีใจอยู่ตอนนี้
ครับสาธุครับ
ยังอยู่ที่นี่ยังได้บวชยังไม่สึกนะครับ เป็นพระไปแล้วไอตอนนี้พระได้4 ปีแล้วเนาะพรรษา
4 พรรษาครับ
อ๋อ4 พรรษาครับ ก็เมื่อกี้ได้เกริ่นกันว่าเอ๊ะตุ๊กำปุ้งเนี่ยยังผมไป ยกไปเนี่ยท่าน พอก็มาบวชเลยแต่มีเล่านิดนึงคือมันมีแพทย์คนหนึ่งจบเกียรตินิยมจากจุฬาแล้วไปเรียนต่างประเทศเรียนอะไรหมด ท่านมหากีรติธีระปัญโยท่านบอกท่านก็มาบวช เนี่ย นะครับแต่แนวคิดเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังเหตุผลของท่านตรงนี้ที่ว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันว่านายแพทย์ท่านนี้ทำไมถึงบวชแต่ท่านตุ๊กปูเมื่อกี้ได้ตอบดีมากขอซ้ำอีกทีเมื่อกี้ไม่ได้ออก
ครับ อ๋อครับว่า <coughs> ย้ำว่าเนาะ <coughs> คนเราเกิดมานี่ทำไม
ครับ
<coughs> เกิดมาทำไมครับเพราะว่า แล้วแต่บางคนก็เกิดมาเพื่อ หาความสุขให้ตัวเองเนาะบางคนก็ หาสิ่งที่ว่าความสุขทางโลกบางคนก็หาความสุขทางธรรม
ครับครับ ครับ
ถ้าสมัยครูบาอาจารย์สมัยก่อนหาโมกขธรรมคือ หาความหลุดพ้นเนาะคือนี่คือ
หาความหลุดพ้น
ความสุขที่สูงสุดของพระพุทธศาสนาเนาะ
ครับ ครับสาธุ
แต่ถ้ายุคนี้สมัยนี้คือเขา มีความสุขทางโลกคือมีเงินมีทอง
มีเงิน
ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่
ครับ
อย่างกับท่าน
ครับ
ที่ บอก
เป็นแพทย์เมื่อกี้นะ
แพทย์เมื่อกี้นี้ครับคือท่านก็ไปหาทางโลกคือไป โลกถึงสุขแล้วแล้วก็ค่อยมาทำธรรมใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าต้องไปดูนั่นดูนี่คือถ้าเราไปเห็นชีวิตของคนก็โอ้ นี่เนาะ
ครับ
ก็ทุกข์เหมือนกันฮะ
ครับ โอ้ผมฟังท่านแล้วเนี่ย มัน ท่านคิดอย่างนี้แล้ว ครับท่านก็จะคงจะมุ่งไปทางนี้แหละเนาะไปอย่างเหมือนครูบาเลยเนี่ยอายุก็บวชเท่ากับครูบา อายุ13เหมือนกันครูบาอินทรเราเนี่ยบวชอายุ13ท่านจนอยู่72ทำไมท่านอยู่ได้นะครับแต่ตัวกำปุงก็แล้วแต่อนาคต
ครับนี่ไม่แน่ครับว่า
ไม่แน่
อนาคตของเรามันคือไม่เที่ยงเนาะ
<coughs> ไม่เที่ยง
ครับ
คำว่าไม่เที่ยงนี่มันถึงว่าเกิดแก่เจ็บตายนะแต่ว่าท่านอยู่
ได้หลายอย่างครับ
ได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างคือ เหมือนกันอากาศเหมือนกันฮะไม่เที่ยงคือเดี๋ยวก็ร้อน สักพักเดี๋ยวก็หนาว มันก็ มันไม่คนอยู่ยืนอยู่ตลอดไปฮะ อารมณ์ก็เหมือนกันฮะ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ท่าน ศึกษาทางธรรมอย่างเดียวเลยเนาะ ทางโลกไม่เอาแล้ว หรือไงครับ
ก็ ศึกษาบ้านไม่ศึกษาบ้านครับทางโลกทางธรรมก็
อ๋อ ก็
คู่กันไปฮะ
ศึกษาไปหาประสบการณ์ไปอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น คือทางวัดเนี่ย โอ้ <coughs> ขออภัยนะผม <coughs> พอไปโดนฝนเมื่อวานก็จะอันนี้ครับจะตะกุกตะกักนิดนึงเพียงแต่ว่า ค <coughs> รูบาก็อยากจะ ให้พระสงฆ์สามเณร พระสงฆ์ในวัดเนี่ยนะครับ มีโอกาสได้แสดง ศักยภาพ แต่ละท่านแต่ละ รูปแต่ละองค์เนี่ยแสดงศักยภาพว่ามีความสามารถในด้านที่จะคือถ่ายทอด คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยผมว่าอย่างโต๊ะกำปุ้งเนี่ย ก็มีแนวคิด
อีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่า <coughs> คนเราก็ แนวคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์ก็
ครับ
แนวทำแต่ว่า คนคิดคนละอย่างกันครับ
ครับ
อย่างครูบาอินทร์ของเราก็ คิด ให้ชาวบ้านของเราคือพูดแบบง่ายๆคือให้สุข ให้ธรรมะให้ชาวบ้านว่าแบบง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ให้ฟังเข้าใจแบบว่าอารมณ์โกรธขำมาด้วย
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์บรรลุบรรองค์ก็ให้แต่ธรรมะแบบว่าลึกเข้าไปชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ
ครับแต่
ครับ
ครูบาเทศง่ายๆ
ครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอย่าง ตุ๊กำปุ้งเนี่ยผมว่าแนวคิดแนวอะไรฟังดูต้นๆนี่นะครับก็ ลักษณะนี้แต่ว่าได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยเนี่ยมานั่งสนทนามานั่งแบบเนี้ยนะก็จะเป็นโอกาสที่ท่านเข้าไปศึกษาไปอะไรแล้วก็มาถ่ายทอด คือ ผมมีคิดงี้นะว่า อย่างครูบาเราเนี่ย ท่าน มีความรู้แต่ท่านไม่เก็บไว้ไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ท่านไม่เก็บไว้ท่านมีความรู้ท่านเนี่ยมาถ่ายทอด ให้กับ
สาธุชน
สาธุชน
ครับ
มาถ่ายทอดให้ทุกสาธุชนได้รับรู้ได้เอาไปคิดได้เอาไปปฏิบัตินะครับเทศง่ายๆเนี่ยนะครับ ลักษณะแบบนี้อยาก ทางครูบาเองก็อยากจะให้พระในวัดเราเนี่ย ได้แสดงศักยภาพตรงนี้แล้วแต่รูปแต่ละองค์เนาะ
ครับ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ พระ ที่วัดสัมปยางหลวงเพราะเรามีอะไร เครื่องมือ
ครับ
คือสถานีวิทยุเอามาไว้
เผยแผ่
ฝึก เผยแพร่
ครับ
ด้วย
ครับ
เราก็มาพูดด้วยแต่ต่อไปเนี่ยพระคงจะต้องศึกษาแล้วก็มานั่งสนทนากันเอาความรู้นี่มา
ครับ
ให้กับญาติโยมใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าท่านอยู่ คือตุ๊กกำปุงเนี่ยท่านจะพูดถึงว่าท่านไม่มีชีวิตวัยรุ่นเลย <laughs> ใช่
มีครับมีฮะ
หมายถึงว่าชีวิตวัยรุ่นทางโลกอ่ะ
อ๋อมัน
ก็อยู่ในพอเป็นชีวิตวัยรุ่นเนี่ยแค่อายุ13ก็มาบวชแล้วอ่ะไม่ได้แต่งนุ่งกางเกงขายาวขาสั้นอะไรโรงเรียน
ครับ
แต่งชุด นี้มาตลอดท่าน มีความรู้สึกไงครับอยากจะ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่เนาะเรามีความสุขในการ <coughs> เป็นพระอยู่
ครับ
เรายังไม่เบื่อหน่ายเนาะ
ครับ
แต่ก็มันครั้นมันก็อย่าไปบ้านเป็นเรื่องธรรมดาของจิตเนาะ
ครับครับ ไปบ้านเนี่ยก็คือไปโปรดพ่อแม่
จิตไม่ครับว่า จิตใจเราออกจากบ้าน
อ๋อครับ
ครับ
แต่ไปบ้านนี่ไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่เนาะ ไปญาติ
ไปนี่ไป บนดอยนี่คือไปหาความสงบครับ
อ๋อสาธุมาหาความสงบ
ครับ ถ้าไปกับ คือถ้าไปป่าไปดอยคือไปหาความสงบคือ มันไม่มีเขาว่า บรรยากาศครับ
ครับมันเป็นไงครับเวลาไป ตรงไปป่าไปดอยเนี่ยผมก็เห็นจะมี พระสิทธิชัยแล้วก็พระนุกเนี่ยชอบไปปีกวิเวกไป ว่างไม่ได้เดี๋ยวถ้ามีก็จะไปแล้วไปปีกวิเวกไปอยู่หาที่สงบ
คือมัน ปฏิบัติแล้วก็มันสงบ
ครับ
มันจะนิ่งกว่าแล้วก็จะเห็นอะไรมันอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่เงียบๆไม่มีอะไรมารบกวนมันก็เลยทำให้เราจิตเราพิจารณาธรรมได้เร็วขึ้นครับ
ครับ
ครับ
เหมือนกับเหมือนนี่เนี่ยเดินเลยตามทั้งครูบาเลยเนี่ยท่านไปหาที่สงบแบบนี้แล้วเวลาไปฉันอะไรเนี่ยไปอยู่ใกล้หมู่บ้านหรือว่าไปบิณฑบาตไหม
ในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อในหมู่บ้านแต่เป็นแยกออกไปไม่มี
ประมาณสัก500 เมตรครับประมาณสักโลหนึ่งครับ
อ๋ อครับเหมือนหลายรูปหลายองค์พระอริยะเจ้าบางท่านก็ไปอยู่ตามชายป่าใกล้ๆหมู่บ้านแล้วก็ญาติโยมก็มาส่งภัตตาหารเนาะ
ครับ ครับ ครับบิณฑบาตเอาครับ
ครับ บิณฑบาตท่านก็บิณฑบาตเอา
ครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ท่าน พระ สิริชัยท่านที่มาบวชแล้วก็จะมีข้อคิดข้ออะไรไหมว่าสำหรับคนวัยรุ่นสมัยนี้ที่
ข้อคิดนะครับวัยรุ่นสมัยนี้ก็ตาม เขาว่าอะไร ตามกระแสครับ
ตามกระแส
เราถ้าทวงกระแสได้ก็ดีครับ
อ๋อ
ครับถ้าตามกระแสคือเขา ยุคสมัยนี้อย่างกับกินเหล้า กินเหล้าเนาะ
ครับ
เขาว่ากินเหล้ากินบุหรี่ที่เห็นวัยรุ่นกันนะ
ครับ
ที่ดูแล้วมันเขาว่านี่คือความสุขของเขาครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเรา <coughs> มาดูอีกด้านหนึ่งคือ นี่คือความสุขของเขาที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนกับฝูงแต่ถ้าเรามาอยู่กับตัวเองบ้านไหนบ้านของคนนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยครับ ครับ
ศีลนี่เป็นปกติเนาะ
ครับ
ไอ้ปกติคือศีลแต่ว่ามันทวนกระแสเนี่ยเอ๊ะ ห้าข้อเนี่ย ไอ้ที่มันไปทำกันเนี่ยใช่ไหม มันไปผิดปกติเนี่ยไอ้คนผิดศีลเนี่ยใช่ไหมอย่างนั้นไหมครับ
เขาว่าอะไรอ่ะที่จริงอ่ะมันเป็นคืออย่างว่าโลกเนาะ
ครับ
มันเป็นกระแสของโลกครับ
กระแสของโลกคนก็อยากไปงั้นคือเป้าหมายอย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้
ครับ
ไปหลงวัตถุอยากได้มีเงินมีอะไรโดย
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้ามาในถูกที่ถูกทางมันก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เพื่อเลี้ยงชีวิตเรื่องอะไรอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
ครับ แต่ว่าพอ ไป โลภโกรธหลงหนักขึ้น มันไม่หยุดอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่า ไปเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเอง
ครับ
ครับ วันนั้นผมมีเรื่องนึงว่า จากจะ พอดีจาก เขาบอกว่า ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย มันก็แค่นี้ ใช่ไหมครับ สิ่งที่ร่ำรวยที่สุดของชีวิตก็คือ การมีสุขภาพที่ดี
ครับ
วัดเรานี่ฉันมื้อเดียวเนาะ
ครับ
แต่ท่าน อันนี้ก็ถามนะครับท่านผู้ฟังก็อยากจะรู้ว่ากิจวัตรมีการท่าน ร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันต้องออกกำลังอะเนาะมันต้องเขาเรียกอะไรอะ
ครับไม่ต้องเขาว่าอะไรให้ <coughs> เผาผลาญ พลังงาน ในตัวเราให้ออก ให้มันนี่ครับ
อ๋อครับ คือจะทำไงให้มีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเป็นพระนี่ เรื่องเป็น ท่านเป็นพระกี่ปี4 ปีแล้วเป็นสามเณรมาเนี่ยท่านไม่ได้ออกไปเตะฟุตบอลไม่ได้ออกไป ที่ปั่นจักรยานออกไปวิ่งข้างนอกอะไรท่านอยู่ในวัดวิธีออกเนี่ยจะได้เป็นสอนกับชาวบ้านด้วยในทำไงดีจะกับคนที่จะบวชเป็นเณรเนี่ย พอออกกำลังแต่ท่านจะหาวิธียังไงครับ
แล้วแต่ที่ครับอย่างกับวัดเราก็ก่อสร้างเนาะ
ครับครับ
ก็เลยก่อสร้างไปตั้งแต่เณรจนถึงปัจจุบันก็ก่อสร้างก็ทำงานไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มันก็เลยออกกำลังกายไปในตัวครับ
อ๋อใช่วันนั้นเห็นท่านยก มณฑปโอ้โหหน้าดำหน้าแดงขึ้นตั้งอยู่บนนี้ที่ใครเข้ามาในวัดนี่ท่านเห็นไหมที่มณฑปที่ตั้งพระบรมสารีริกธาตุอะที่เอามาจากพม่าวันหนักมากครับ
ครับ
พระเณรพระไทยวัดเนี่ยช่วยกันยก นะครับตุ๊กปุง ก็คือกำลังสำคัญอ๋อนี่ก็คือออกกำลังกาย
ครับ
ตรงนี้คือทำงานในวัด
ครับ ใช่
ครับ เหมือนกับ
ถ้างั้นจิปาถะทั่วไปนี่ครับ
ครับครับ
ครับนี่คือออกกำลังกายเป็นในตัวนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นการออกกำลังกายในตัวของที่วัดนะครับเพราะงั้นพระที่วัดทุกที่แต่ออกกำลังกายนี่มีส่วนหนึ่ง น่าจะ ถ้าเป็นพระ
กวาด กวาดวัดครับกวาดครับผมกวาดน้ำวัดกวาดอะไร
กวาดวัด กวาดวัด ครับ
กวาดใบไม้ก็ออกกำลังกายไปในตัวครับ
ถ้าลุงสูงวัยแล้วก็ไม่ออกไปไหนก็เดินจงกรมบ้างวันละครึ่งชั่วโมง
ครับ
เขาบอกให้ออกกำลังมาในครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
ครับก็ใช้วิธีนี้แหละแต่ว่าทุกวันนี้
ครับ
เดิน เดินเข้าวัดออกวัดจากบ้านมาวัดเนี่ยมาห้องส่งเนี่ยวันหลายรอบเนี่ยก็ได้ออกกำลังอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าออกกำลังกายท่านอยู่เนี่ยท่านผู้ฟังครับเป็นพระเนี่ยจะไปออกกำลังกายไปเจอมันก็ดูน่าเกลียดเนาะ
ครับ
ต้องเดินจงกรมเนี่ยมีกิจกรรมมีงานในวัดโอ้เยอะแยะมากงานในวัดนี่ตอนนี้กำลัง
ครับ
วันนี้ลงเสาเอกนี่ใช่ไหมครับ
ครับครับกำลังลงอยู่ครับ
กำลังลงเสาเอกครูบานำลงเสาเอกเพื่อสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับวันนี้ ก็ ครูบาจะเปลี่ยนใหม่เนาะ
ครับ
เปลี่ยนศาลาการเปลี่ยนให้เป็นชั้นเดียว
ให้เป็นสองหรือสามชั้นครับ
สองชั้นใช่ไหม
สอง
สองหรือสามชั้น
ครับเพราะว่า
เพื่อที่
เพื่อให้ชั้นสองชั้นสามอาจจะมีคนมาพัดมาปฏิบัติธรรม
ญาติโยมมาปฏิบัติธรรม
ครับผม
ข้างล่างก็เป็นที่
เอาไว้
ฌาปนกิจไม่ใช่เรียกอะไร
เขาว่าอะไรบำเพ็ญบุญฮะบำเพ็ญบุญ
บำเพ็ญบุญอ๋อบำเพ็ญบุญสำหรับผู้
ครับ
มรณกรรม
ครับ
หรือถึงแก่กรรมมาก็มาไว้ที่เนี่ยแหละ
ครับ
แต่ครูบาคิดต่อไปว่าถ้าเกิดมี คือในวัดเราเนี่ยท่านใช่ไหมครับ ในวัดสัมปยางหลวงเวลามีงานบุญเนี่ยหมดฐานที่เต็มไปหมด โรงทานเนี่ยแน่นเอียดไปหมดใช่ไหม
ครับ
ครูบาก็เลยบอกอ้าวตรงนี้รื้อแล้วมันผุพังด้วยสร้างใหม่
ครับ
ให้เป็นที่ สำหรับต่อไปโรงทานเราจะอยู่ใน ตรงนี้ด้วยเห็นว่างั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็วันนี้ลงเสาเอกอันนี้ก็คือ อ้าวอันนี้ก็ อันนี้เป็นข้อผมก็มาคุยกันกับพระนะครับเพื่อจะ ให้มีอรรถรสหน่อยว่างั้นครับท่านเขาบอกว่าบาปกรรมที่ใหญ่หลวงที่สุดของชีวิตคือ ความไม่กตัญญู ใช่ไหมครับ
ครับ
ความไม่ตอนนี้ท่านพ่อแม่อะไรจัง
พ่อไปแล้วครับ
อ๋อพ่อ
ครับ
เสียชีวิตไปแล้วอยู่แต่โยมแม่
ครับ
ครับก็ขึ้นไปดูเป็นครั้งเป็นคราว
ครับ
อ๋อครับครับ ห่างไหมบ้านท่านกับที่วัดเราเนี่ยไป
ประมาณสัก กิโลหนึ่งครับ
จากนี้หมายถึงว่าที่บนดอยใช่ไหม
ครับ
อ๋อห่างกิโล
จากวัด ประมาณว่า จากวัดไปถึงวัดพระธาตุหินขุนชัยครับ
อ๋อเป็นพระธาตุด้วยเลยตอนนั้น
ไม่ครับว่าความห่างของระยะเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ระยะทางเนี่ยฮะ
ครับ ครับก็ดีครับท่านก็ไปเมื่อไม่กี่วันก็ไปมาเนาะ เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วครับ
ครับก็ไปเยี่ยมโยมแม่ไปปฏิบัติธรรม เพื่ออันนั้นก็ถือว่าไปโปรดโยมแม่เหมือนกันนะใช่ไหมเพราะว่าแม่อะไรก็จะได้มา
ครับครับ ใส่บาตรใส่นี่ไปบิณฑบาต
ใส่บาตรใส่อะไรใช่ ถ้าตอนนี้ท่านมาอยู่นี่ก็ ห่างเป็น 200-300 กิโลมั้ง
ครับครับ
โยมมารดาก็จะมาปฏิมา อุปถาก ก็ลำบากเนาะท่านก็ต้องไปหาที่
ครับ
ท่านเลยอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ความกตัญญู นะครับ คำว่าศัตรูที่สำคัญที่สุดของชีวิตคือ ตัวเราเอง
ครับ จิตของเราครับใจของเราครับ
ใจของเรา
ใช่ครับ
ครับคิด
ถ้าเรา แพ้ ใจตัวเองก็ นี่แหละคือศัตรูที่หนักที่สุดละ
อ๋อครับครับ
ครับอย่างเราอยากกินเหล้าใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเรา สู้ถ้าเราอย่าเลิกเหล้าแต่เราไม่ชนะใจของเราอะ
ครับครับ
นี่ครับ
อ๋อครับถ้าเรามาแพ้ใจตัวเองก็
ครับ
เหมือนกับพระอยากจะสึกอยากสึกแต่แพ้ใจตัวเองก็สึกหน่อย
ครับ
<laughs> แต่ว่า
เพราะว่าอะไร
ตอนจะเอาชนะใจตัวเองให้ได้
ใช่ครับ
ครับ
แต่ ชนะใจตัวเองนี่มีอยู่หลายวิธีนะฮะ
ครับ
วิธีก็มาฟังธรรมะ มาฟังธรรมะเพื่อให้
ครับ
จิตใจเราไป
ครับ
หาธรรมะ
ครับ
ถ้าอย่างกับฆราวาสที่ว่า คิดซึมเศร้าหรือว่าอะไรก็ต้องไปหาที่ ชมรมจิตใจคือหาที่
ครับ
เรา เอาใจเป็นบวกคือไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่
ครับ
เพื่อให้ความคิดของเราไม่ต้องมาอยู่กับ เรื่องวุ่นวายของชีวิตนะฮะ
ครับอ๋อ
ครับ ครับ
นี่นะครับคือ ตัวเราเอง
ครับตัว
ครับอยู่ที่ติดตัวเราเองอันนี้ต้องฝึกเยอะๆเนาะ
ครับ ครับ
ฝึกไหม
ฝึกมาละนิดมาละหน่อยก็ได้ครับ
ครับฟังนั่งสมาธิอะไรแบบนี้
มัน ไม่ต้องที่จริงเราช่วงใหม่ๆไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ครับสวดมนต์วันละนิด
อ๋อสวดมนต์ก็
เหมือนกับที่ครูบาบอกนะครับที่ว่าครูบาบอกว่าให้สวดอิติปิโสไปวันละ9 จบ
อ๋อ เออ 19 จบ19จบ
18จบมันแล้วแต่จริตแต่ละคนเนาะ
อ่า ครับ
บางคนก็อิติปิโสบ้านบางคนก็พาหุงแล้วแต่ครับ
อืม
นี่คือ ฝึก เขาว่าทำไปเรื่อยๆครับทำบ่อยๆ
อ่า
ครับ
ท่านอยู่กับครูบาเนี่ยมาตลอด นะครับอุปถากครูบาเนาะโอ้
ครับ
ได้จากครูบาสอนนี่ฟังดูนี่เยอะมากเลยนี่
ครับ
ครูบาจะสอน
ครับ
ลุงจำได้ ว่าครูบาเคยเทศถึงตุนะ
ครับ
ว่า ไม่รู้จะเรียนอะไรทางโลก <laughs> เป็นไงตอนนั้นคิดไงครับ
ไม่เรียนครับเรื่องของเรื่องไม่อยากเรียนครับ
ไม่อยากเรียน
ครับ
แต่มาฝึกปฏิบัติธรรมเอา
เลยมาเขาว่าอะไรอะ สมัยก่อนคือเรามันไม่มีอะไรอะมันไม่มีในความฝันในที่ว่าจะออกไปข้างนอกเนาะไม่รู้ว่าเราจะเรียนไปทำไมครับ
อ๋อไม่มีความฝันที่ว่า
เราจะไป
อยากจะ แบบ
เป็น คืออยากจะไปว่าจะเอาไปใช้ชีวิตข้างนอกครับ
อ๋อแต่ไม่ได้คิด
ครับ
ก็เลย ไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ครับ
นั่นนะครูบาก็แปลกดีแต่ไม่แปลกนะว่ามันชีวิตคนหนึ่งเราแล้วแต่ความคิดเนาะ
ครับมัน ไม่ถูกไม่ผิด มันก็ไม่ถูกมันก็ไม่ผิดครับ
ไม่รู้ ครับครับสาธุครับ
ครับ
ครับ เขาบอกว่าความสุขที่สุดของชีวิตก็คือการช่วยเหลือผู้อื่น ใช่ไหม
ก็มีเขาว่าอะไรมันจะมีสองอย่างครับ
ครับ
ถ้าความสุขของตัวเองคือเราพอใจที่เราเป็นไหม
ครับ
ถ้าเราพอใจเสร็จแล้วก็เราไปช่วยคนอื่นแล้วก็มีความสุข
ครับ
แต่ถ้าเราทุกข์ เรา ไปช่วยคนอื่น
ครับ
แต่ว่าเราทุกข์อยู่
ครับ
แต่เรามันก็เขาว่าอะไรอ่ะเหมือนกันนี่เนาะบวกกับลบมันก็ชนกันมันก็เฉยๆครับกลายเป็นเฉย
ครับ ครับ
ๆแต่ถ้าเรา ช่วยคนอื่นเรามีความสุขมันก็เป็น
ครับ
อานิสงส์ของเราครับ
ครับเป็นพระ ที่ตรงหัวข้อนี้คือเป็นพระเนี่ยเป็นพระเป็นเนี่ย คือช่วยเหลือผู้อื่นคือช่วยให้ เขาพ้นทุกข์เนาะ
ครับ
ให้
ช่วยให้เขาพ้นจากที่ว่าทุกข์ใจทุกข์ใจเนาะ
ครับอย่างที่ครูบาทำทุกวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับเป็นแบบอย่างที่ดีครับพระ
การศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะฮะ
ครับนี่แหละครับ แนวคิดตรงนี้ คือครูบาเองเนี่ย ที่ลุง ลองสนทนาครูบาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันครูบาเขาแต่ลักษณะนี้แหละคือ อยากจะช่วย เพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์โดยมาทำ มาช่วยยังไง มันมาช่วยก็คือเอาธรรมะเข้าไปช่วย
ครับ
ครับก็ทีนี้ครูบาก็เลยคิดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้อยากเอาศักยภาพของพระเณรที่อยู่ฟังครูบาทุกวันก็ลองเอามาพูดมาคุยกันเผื่อจะ
ครับ
อนาคตของท่านไม่แน่นะเนี่ยอาจจะเป็นนักเทศน์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้นะ <laughs> ฟังแนวคิด
ไม่แน่ครับคนเราก็
ไม่แน่ไม่แน่ ครับ
มันแล้วแต่จังหวะโอกาสเนาะ
ครับแล้วแต่โอกาส
มัน ทีมันก็อาจจะไป ก็ได้
ความจริงโอกาส ที่วัดเราเนี่ยเยอะนะ
ครับ
เนื่องจากมีการฟังได้ฟังครูบาทุกวัน
ครับ
เพราะท่านจะต้องขึ้นมานั่งฟังแล้วครูบาก็เทศน์ทุกวันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็มีสื่อมีอะไร ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสถานีวิทยุ มาออกรายการมาอะไรมาก่อน ตุไม่ว่าจะเป็นตุนุตุถาวร <coughs> ก็มีโอกาสที่จะมาแสดงธรรมคือเป็นโอกาสที่ให้ธรรมะ ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยข้อนี้สำคัญใช่ไหมครับเรา มาเป็นพระอย่างนี้เนาะ
ครับ
ผมว่า มีอะไรจะพูดจะคุยต่อไหม ไม่ ครับก็วันนี้ก็ แค่เริ่มต้น นะครับ
ครับ
แค่เริ่มต้นก็อยากจะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เพราะว่าก็จะ ลักษณะก็คือจะมาพูดมาคุยกันเรื่องธรรมะก็คง กับตุ๊กกำปุ้ง
ครับ
วันนี้ก็ ท่านขอท่านอวยพรหรือญาติโยมศรัทธาหรือว่า
เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านหลายนะครับ ท่านที่ <coughs> มีแต่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยหน้าที่การงาน
ครับ
ด้วยสิ่งด้วยสุขภาพเนาะ
ครับ ครับ
ขอให้มีแต่ ที่ว่าที่ทุกข์ๆอยู่ขอให้ท่านมีแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะครับสาธุ
ครับ
เจริญพรฮะ
ครับ
ยามเช้าตื่นมาพนมมือไว้ สัญญากับใจจะไม่หลงทาง ในโลกวุ่นวายยังมีแสงบาง นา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  เสียงห้าคอยส่องให้เราก้าวไป เสียเตือนใจให้ระวัง อย่าพลาดพลาดพลั้งต้องตั้งมั่นใจ ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ลวงผู้ใด ไม่ผิดไม่รักไม่เมาหลงทาง เตือนจะเตือนใจให้ระวัง อย่าเผลอพลาดพลั้งต้องตั้งมั่นใจ ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ลวงผู้ใด ไม่ผิดในรักไม่เมาหลงทาง สิ่งคือของขวัญที่ใจควรมี คือรั้วชีวิตปกป้องทุกทาง แม้โลกจะเปลี่ยนใจเรายังวาง นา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  ในทางแห่งธรรมไม่หวั่นไหวเลย เตือนจิตเตือนใจให้ระวัง ให้รู้ว่าชีวิตปกป้องทุกทาง แม้โลกจะเปลี่ยนใจเรายังวาง ในทางแห่งธรรมไม่หวั่นไหวเลย นานา หน้าที่ชาวพุทธไม่หยุดแค่ศรัทธา นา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  ต้องลงมือรักษาด้วยใจเมตตา นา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 ศีลห้าไม่ใช่แค่คำพูดลอยมา แต่คือแสงนำพาสู่ความสงบในใจ เตือนจิตเตือนใจให้ระวัง ให้ใจมั่นคง ไม่หลงทางไกล แค่เพียงรักษาศีลนั้นไว้ในใจจานั้นในใจ สุขแท้ยิ่งใหญ่ เริ่มจากเรา เอง